ครับวันนี้เราอยู่กันที่บางลงนะครับ เราจะมาหาหอยขมกันนะครับ กับ ลุงเลินและก็น้องจ๊ะ สวัสดีชาว Doorhom Chanel ทุกคนนะครับ วันนี้ฝนพรำนิดหน่อย อากาศดีไม่ร้อนนะครับ เดี๋ยวน้องจ๊ะเซียนหอยขม น้องจ๊ะลุงเลินนะครับ ตามผมมา อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้ครับในการหาหอยขม ได้ถุงอวน2ถุง เดี๋ยวเราไปดู ทางนี้นะครับ ตามผมมาครับ
ก็ต้องปัดชน
อ๋อนั่นเขาป่าชนนะครับ นี่ครับมาอยู่กับลุงเลินครับเซียนหอยวันนี้มาพามาหาหอยขมนี่น้องจ๊ะครับน้องจ๊ะดูกล้องหน่อย
<laughs>
ดูกล้องหน่อยนี่คือเซียนหอยขม
เดี๋ยวไหนผม
เซียนหอยขม
ว่าอีสานมาเฮาโลดบ่ต้องว่าไทยว่าไทยว่าหยังก็ว่าอีสานมาเฮา
อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้นะครับถุงอวน2ถุง
ครับเลยบ้าน กำลังจะลงนะ
แล้วก็ใช้
เปิดยาสักหน่อย
มือล้วนๆใช่ไหมมือเปล่าใช่ไหมน้องจ๊ะ
แต่มือล้วนๆ
มือ
นี่เสียงของจริง
เซียนของจริง ลุย
โอ้แมนครับตัวน้อยก็เอาตัวใหญ่ก็เอาหมดนะ ตั้งทีเลยเจ้าไปตั้งพี่เลยตัวนั้นไปตั้งพุ่นเหรอ เจ้าโลกไปตั้งพุ่นตัวเลื่อนไปตั้งพี่บ้านนี้ อ๋อ มีอยู่ป่ะ ยัดโลด มาเนาะ
เดี๋ยวตอนนี้เราจะเปลี่ยนจาก ข้างบนนะครับ ไปข้างล่าง จะว่าข้างล่างจะ ชุกกว่า ตามมา
มันยังขายอยู่
มีงูด้วยเหรอ เอ้าสายไฟ ล็อก
ช็อตบ่ไอ้พี่จ๋า ไฟช็อตบ่บัดนี้สายไฟบ่บัดนี้
โอ้ยดีนะเจ้าเอ้ยระวังด้วยสายไฟ ฮะ ไม่มีไฟนะ สายเคเบิล
นี่ ต้องแบบนี้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เนี่ยชัดเจนเลย
ตัวใหญ่มาก
มีเยอะไหมจิงจ้า เยอะไหม
อ่ะ
ตัวใหญ่
ตอนนี้ผมเห็นตัวใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะลองลงไปดู
เธอลองลงไปดูดิ
เดี๋ยวจะลองลงไปดู
นี่เธอก็เกินไปนะ
โอ้ยเย็น ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ซากมันหลอกนะ
ถุงแค่ของเธอ
เทียมเขาก็เผื่อลื่นนะ เดี๋ยวจะดูนะครับว่ามันจะอยู่ยังไง
ระวังขา ได้เลย
เดี๋ยวนะครับผมว่าน่าจะใช่นะ นี่ไงครับนี่ตัวมัน นี่ตัวมัน เดี๋ยว ผมจะลองจับ
เออเห็นแล้ว
น่าจะใช่นะ ตัวใหญ่ใช้ได้อยู่ มาแล้ว
ใช่นะ
เอาก้อนหิน โอ้จะปะโท อุตส่าห์ลงมา โอ้ก้อนหิน
ไม่ยังเนี่ยบาทเนี่ย
โดนหลอกครับ เลิน
รถล้อ
มีอยู่ตัวนึงนะเก็บ
โดนหลอกโดนภรรยาหลอกให้มาเก็บครับอุตส่าห์ลงมา มีอยู่ตัวหนึ่งตัวใหญ่ด้วยที่ไหนได้ก้อนหิน จะปะเต เป็นไงบ้างวันนี้ ได้กี่ตัวแล้วเธอ
ยังไม่ได้สักตัวเลย
ฮะ ใส่บูทมาทำไมไม่ลงน้ำอ่ะ
ก็ลงแล้ว
ไปเร็ว
จะลงมาหา
โหอุตส่าห์ลุยลงมา ที่ไหนได้ เจอก้อนหิน โอ้ น้ำใสสะอาดนั่นไงครับลุงเลินกำใหญ่เลยครับ
ชัดเจน เฮ้ยหนาวหนาวหนาว
ส่วนมากเขาจะเอาไปทำอะไรครับลุงเลิน
แกงกะทิใส่ใบชะพู
แกงกะทินะ แกงกะทิใบชะพู
ครับ
แกงทั้งเปลือกอย่างนี้นะแล้ว
แกงทั้งเปลือกเลย
ค่อยจุบจุบขึ้นมาใช่ไหมจูบจูบ
สับตูดมันนิดนึงสับตูดนิดนึงแล้วก็แกงกะทิเลย
อ๋อต้องสับตูด สับตูดนิดนึง
ที่มันมี
ถ้าทำเอาเปลือกออกแล้วเอาตัวมาผัดได้ไหมไม่ได้ลำบากเหรอ
นะห้าง
ไอ้สับตูดมันแล้วก็ดูดจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
อ๋อ ส่วนมากเขาจะแกงทั้งเปลือกนะ
ครับแกงทั้งเปลือกเลย
สับตูด ไม่มีไอ้ที่แกะออกมาจากเปลือกแล้วก็ผัด
ครับ
เครื่องแกงอะไรงั้นไม่มีนะ
อันนี้แกงทั้งเปลือกเลย
อ๋อแกงทั้งเปลือกนะครับ วังนี้น่าจะเยอะกว่าโอ้ตัวใหญ่นะพี่เลิน นั่นสองตัวใหญ่เลย
ถุงเจ้าเดี๋ยวนะ
นู่น
ลูกใหญ่เลย เราเข้ากันแล้ว
ได้ไหมลูก โอ้โหตัวใหญ่ โอ้ เงินได้ตัวใหญ่มาก 4-5 นี่นะครับ ภาพมุมสูงของน้องจ๊ะและลุงเรินกำลังงมหอยขมกันอยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่างเก็บน้ำบางโลงนะครับน้ำใสไหลเย็น เห็นตัวปลาแต่ไม่เห็นตัวหอยครับหอยอยู่ลึกมากครับตัวใหญ่ยิ่งอยู่ลึกครับ ต้องใช้วิธีลงไปงม เอามือคว้านคว้านดูนะครับ หอยขมหอยขม หรือหอยจูบ ภาษาภาคกลางก็หอยจูบ หอยนี้ไม่มีขายตามท้องตลาดมากนักนะครับ ใครอยากจะได้ต้องสั่ง ออเดอร์ บรรยากาศวันนี้กำลังดีครับ ไม่ร้อนมาก อากาศกำลังดี เย็นสบาย ฝนลงปล่อยๆนิดๆหน่อยๆครับ ฝนลงปล่อยๆนี่นะครับทีมงาน น้องจ๊ะแอนลุงเลินนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนจากน้ำทะเลมาเป็นน้ำจืดบ้างครับน้ำทะเลวันนี้น้ำ10 ค่ำ 10 ค่ำเราไม่สามารถทำอะไรกับ สัตว์ทะเลได้เลยวันนี้เพราะน้ำไม่ลง นะครับ
ได้ประมาณโลนึง
มีออเดอร์ยัง
ได้ปลาย
ออเดอร์มียังจ๊ะ
ฮะ
มีคนจองหรือยังกี่กิโลนี้
มีแล้ว
มีแล้วนะ
ต้อง
วันนี้บอกครับจ๊ะบอกว่าวันนี้ได้ประมาณ1 กิโลนิดๆโอเคครับขอบคุณมากครับจ๊ะขอบคุณมากเดี๋ยวน้ำหน้าว่ากันใหม่